สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นะคะเรามาทำธุระนะคะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มาทำธุระเกี่ยวกับรถนะคะทำใบประกอบการนะคะสำหรับรถรับส่งนักเรียนนะคะ ก็มีมาตรการนะคะให้ทำนะคะหนึ่งเทอมก็จะทำหนึ่งครั้งนะคะ เทอมหนึ่งก็ทำหนึ่งครั้งนะคะ ปีหนึ่งก็สองครั้งนะคะสำหรับใบประกอบการรถสำหรับรถรับส่งนักเรียนนะคะ ถ้าเราไม่ทำนี้นะคะก็ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะคะเขาก็เขาก็จะใช้กฎหมายเล่นได้นะคะ ก็เลยต้องมาทำนะคะ ก็ทำหนึ่งปีก็ทำสองครั้งค่ะสำหรับใบประกอบการรถวิ่งนักเรียนนะคะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะคะ บริเวณหน้าค่ะ หน้าขนส่งนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ มีคนมาทำเยอะแยะเลยนะคะ ที่ขนส่งนะคะมันก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เขาปลูกไว้นะคะเนี่ย สวยนะคะ ดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มเยอะแยะเลยนะคะ ปลูกรอบเสาธงนะคะ เสาธงชาติไทยนะคะ อยู่ข้างบนนู้นนะคะ รถเยอะแยะเลยค่ะทุกท่าน บริเวณรอบๆหน้าขนส่งนะคะเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ไว้สำหรับบริการประชาชนนะคะเราคนไทยนะคะ เราก็มีหน้าที่เราใช้รถเราก็มีหน้าที่เสียภาษีนะคะ เสียภาษีให้ให้หลวงให้รัฐนะคะคือด้านหน้านะคะของขนส่งนะคะเยอะเลยค่ะ ต้นไม้ก็เยอะเลยนะคะ ปลูกเยอะ ร่มรื่นดีนะคะสำหรับไว้ที่จอดรถนะคะ ไว้ร่มนะคะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ